โอ้ อาจารย์ก็ถ่ายให้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังทานอาหารกันจ้าอู้อบอุ่นมากเลย โอ้โห บรรยากาศอบอุ่นมากเลยจ้า อยู่ในโบสถ์ก็อบอุ่น ออกมาทานอาหารก็อบอุ่นป้าดที่เจ้าพี่น้อง มองนางเฮากะกันเองกันเองเลยนะจ้า <laughs> เฮาบ่มีโต๊ะพ่อสำหรับทุกคน แต่ไม่เป็นไรผู้เฮาชินกันแล้วเนาะเฮาแบบเนี้ยสถานการณ์แบบนี้สำหรับคริสตจักรพิบูลนี่ก็กันเองกันเองนะจ้า กินให้อิ่มนะคะไอศครีมกะอยู่ข้างหน้าแล้วนะกินข้าวเสร็จแล้วก็ ไปทานไอศครีมกันก่อน แล้วค่อยเข้าไปรับของขวัญเนาะ โอ้ยดีหลายดีหลายบักละ สวยใหญ่ โอ้มาถ่ายภาพบรรยากาศที่อบอุ่นของการทานอาหารนะคะ คริสต์มาสโครงการของเราปีนี้นะคะ อบอุ่นมากๆเลย ผู้ปกครองก็มาเยอะอยู่ เด็กๆก็มาเยอะอยู่ โอ้โห แม่ครัวก็ช่วยกันคุณครูก็มาช่วยกัน ดีมากเลย อ่ะ ถ่ายมุมนี้บ้าง
อ้าวสวยซ้อน
ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ให้ดูภาพบรรยากาศ เยอะๆเลย